เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
แปลงมากับจำไหม
ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอนทำไม เราต้องแปรงฟันกันนะ
ว้าวว้าวว้าว
ฮะ
น่ากินชะมัดเลยอ่ะ
ว้าวว้าวของดุยก็น่ากิน
งั้นเรากินกันเลยดีไหมดุย
อันสุดท้ายกินก็หมดนะสิ
ฮะ
อ่าฮะ
เออ
เออ
อ้าว
อืมอืม
อร่อยเนาะ
หวานที่สุดเลย
หวานอร่อยที่สุดใช่ไหม
ใช
เออใช่
่
กินหวานแบบนี้เดี๋ยวก็ปวดฟันกันสินะ
อืม ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ไงเลิกเรียนแล้วนึกว่าไปไหนกันน่ะที่แท้ก็มานั่งกินลูกอมลูกกวาดกันอยู่ที่นี่นี่เองแล้วกินได้ยังไงมากขนาดนี้น่ะฮะ
เอ้าทำไมกินมากไม่ได้ล่ะฮะยาย
อ๋อ นั่นสิฮะมันอร่อยจะตายอ่ะ
ไม่ใช่กินไม่ได้แต่ไม่ควรกินมากขนาดนี้กินแบบนี้น่ะเดี๋ยวก็จะปวดฟัน แล้วฟันของเราก็จะผุด้วยอ่ะ
แล้วทำไมต้องฟันผุด้วยล่ะฮะ
อืม อืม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 
ทำไมน่ะเหรอเรื่องนี้ก็ต้องถามตัวเองสิ
เดี๋ยว อืม
ว่าทำไมไม่ชอบแปรงฟันยิ่งก่อนนอนน่ะนะบางทีขี้เกียจก็พานไม่แปรงมันซะเลยอ่ะ
อืม เออเออ
โอ้ยก็มันง่วงนี่ฮะยาย
อืมอืม
แล้วเราล่ะเจ้าดุยเห็นแม่เคยเล่าให้ยายฟังว่าเราก็ขี้เกียจแปรงฟันเป็นที่สุดต้องยืนคุมเลยใช่ไหม
เออฮะ เออคือก็มันยากนี่ฮะหลักๆก็คือ ขี้เกียจนะฮะยาย
สารพัดเหตุผลไม่ชอบแปรงฟันแต่ชอบกินของหวานสักขนาดนี้นะมีหวังยายได้พาไปหาหมอฟันเร็วๆนี้แน่นอนเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาฮะทำไมไม่ชอบไปหาหมอฟันน่ะ
ดุยก็ไม่ชอบกลัวโดนถอนฟันตอนฉีดยาชาเงี้ย
เอ้ย
เจ็บสุดๆไปเลย
ใช่อะ
ถ้าไม่ชอบก็ต้องรู้จักรักษาฟันต้องแปรงฟันให้สะอาดอย่างน้อยนะอย่างน้อยๆนะ วันหนึ่งต้อง2 ครั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนน่ะ
แล้วทำไมต้อง2 ครั้งล่ะฮะ
ครั้งเดียวก็น่าจะพอแล้ว
ไม่ยังไม่พอลองคิดดูนะเราแปรงฟันตอนเช้าเพื่อกำจัดกลิ่นปากพอแปรงฟันเสร็จก็กินโน่นกินนี่ทั้งวันก่อนนอนก็ต้องกำจัดเศษอาหารไม่ให้กลายเป็นอาหารของเชื้อโรคที่อยู่ในซอกฟัน
ฮะ อืมเออเออ
ถ้ามันโตเร็วพวกนี้ก็จะมากัดกินฟันของเรา
อ๋อ
ที่เราเรียกว่าแมงกินฟันนั่นไงล่ะ
อ๋อ เออ เออโอ้
แล้วพวกเนี้ยนะ ยิ่งของหวานแล้วยิ่งชอบมากอ่ะก็เลยต้องแปรงฟันเช้าเย็นยังไงล่ะ อ้าวกลับไปบ้านกัน กินข้าวแล้วก็อาบน้ำคืนนี้นะต้องแปรงฟันให้สะอาดเข้าใจหรือเปล่า
อืม
และถ้าจะดีเยี่ยมอ่ะกินอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันด้วยนะเข้าใจไหม
อืมครับ
ครับ
อ่ะไปกลับบ้านไปเร็ว
ลูกอมของปู่อร่อยที่สุดเลย ปู่ใจดีจังซื้อให้โชคเยอะแยะเลย ดีสุดๆ
แน่นอน
นะ
บ้านเราถือคติทำอะไรต้องทำให้สุดอยากกินอะไรต้องได้กินอยากกินลูกอมลูกกวาดอะไรก็บอกมา
โอ้
ถ้าไม่พอเดี๋ยวปู่ซื้อให้อีก
สุดยอด เดี๋ยวโชคน่ะเอาไปกินตอนดูทีวีด้วยนะฮะปู่ดีป่ะ
ได้เลยโชคว่าไงปู่ก็ว่างั้น
ดีจังเลยปู่
ไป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 กลับบ้านกัน เฮ้ยดูโอ้ย
โอ้โหเยอะแยะไปหมดดีใจจังเลยจะกินให้หนำ
ดึงดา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 ดึงดึงดึงด เอ๊ะจำไหมเอ้ยจำไหมอยู่ไหนอะ
หายายอยู่นี่หายาย
ฮะ โอ้วันนี้แปรงฟันหรือยังอะฮะ
เคยแปลงแล้วฮะ
หาว่าอะไรนะเคยแปรงแล้วอย่างนั้นเหรอฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ
ไม่ปงไม่แป๊บไม่ดงไม่เดียวแล้วมานี่มา
เอ้ย ทำไมยังไม่ง่วงเลยเดี๋ยวก็ได้
ก็บอกแล้วไงไม่เดี๋ยวอ่ะนี่แปรง
เอ้ย
เอาละทีนี้เราจะมาดูวิธีการแปรงฟันนะเราต้องแปรงด้านนอกก่อนขยับขนแปรงไปมาด้านหน้าหน้าหลังนับไป10 ครั้งครบแล้วก็เริ่มปัดลงฟันบนให้ปัดลงฟันล่างให้ปัดขึ้นจะได้เอาเศษอาหารออกจากซอกฟันอ้าวคราวนี้แปรงด้านในอย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะจ๊ะ
ทำไมฮะ
ฮะ อ๋อลิ้นคนเราเนี่ยมันเป็นปุ่มๆใช่ไหมมันก็เลยมีร่องเราก็ต้องเอาเชื้อโรคออกด้วยอ่ะอ้าวแปรงลิ้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมไหนยายดูสิ ไหนสะอาดหรือยังโอ้โอเคไปนอนได้แล้ว
ฮะยาย
ดีมาก เด็กๆจ๊ะถ้ากินของหวานและไม่แปรงฟันแมงจะกินฟันได้นะคะ
โชค เจ้าโชคอาบน้ำแปรงฟันหรือยัง โชค โชค เสียงกรนดังขนาดนี้หลับไปแล้วนั่นน่ะเจ้าเด็กคนนี้ไม่เป็นไร เอาไว้ค่อยอาบน้ำแปรงฟันตอนเช้าทีเดียวเลยละกัน เฮ้ยดูโอ้ย อืม อืม อืม
เออนี่ ดุยดุยวันนี้เราแวะร้านพี่ขนมก่อนเข้าโรงเรียนดีมะ
โอ้ดีมากดูกำลังจะชวนอยู่พอดีเลยอ่ะวันนี้จะซื้อให้เต็มที่เลยมาจัดงานปาร์ตี้ลูกกวาดกันเถอะ
ฮะ เฮ้ยดีเลยอ่ะ
โอ๊
ใช่ใช่
ย ปวดฟัน
อ้าวโชคเป็นอะไรไปเหรอ
โอ๊ย ก็ปวดฟันนะสิ
โอ้ท่าทางจะเจ็บมากเลยอ่ะ
แล้วทำไมถึงปวดฟันล่ะ
หมอบอกว่าแมงกินฟันจนฟันผุ
ฮะ
แล้วก็ยังบอกอีกว่า
อ๋อ เออ เออ
ต้องกำจัดเศษอาหารไม่ให้กลายเป็นอาหารของเชื้อโรคในซอกฟันถ้ามันโตเร็วพวกนี้ก็จะมากัดกินฟันเราที่เรียกว่าแมงกินฟันยังไงล่ะแล้วพวกนี้เนี่ยนะยิ่งของหวานมันยิ่งชอบ
อ๋อ
ไม่ไหวจะเคลียร์โชคต้องถอนฟันแน่เลย โชคไม่อยากถอนฟัน ปวดจังเลย โอ้ย ปวด
ดุยจำไว้ว่าวันนี้เราจะเพิ่งแวะร้านพี่ขนมหวานเลยนะ
ดุยก็ว่างั้นแหละ
โชคดีนะที่เชื่อยายอ่ะ
ต่อไปดุยจะไม่ขี้เกียจแปรงฟันอีกแล้วอ่ะ
สัญญา
สัญญาเลยล่ะ
โอ๊ยปวดฟัน
โอ้ย